สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนนทชัย จิตรเมืองนนท์ครับ
นี่คือแชมป์ Road to ONE ซีซั่น2เราได้แชมป์ตั้งแต่เดือนไหนนะฮะชกเมื่อไหร่นะ
ประมาณมกรามั้งครับ
มกราคมกุมภาประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
นัดชิงชนะเลิศนี่ชนะใครจำได้ปะ
ชนะเพื่อไทยครับผม
เพื่อไทยพอพนมทร
ครับ
แน่นอนว่าแชมป์ Road to ONE เนี่ยก็จะได้เซ็นสัญญาไปลุย ONE ใหญ่โดยอัตโนมัติ ใช่ไหมอันนี้เรารู้แล้วใช่ไหม
ดู
ไม่รู้ได้ไงเพิ่งเซ็นไปนี่โอ้โหแบบเซ็นอย่างเป็นทางการเลย เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่เซ็นสัญญาไป ONE ใหญ่
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าก็คาดหวังที่ว่าอยากจะได้ไปต่อยวันใหญ่อะไรประมาณนี้ครับผม
ตั้งแต่ตอนต่อยมวยรอบ Road to ONE เนี่ยเรามั่นใจไหมว่าเราจะได้แชมป์ ดูจากคู่ชกแต่ละคนก็โอ้โหแข็งๆทั้งนั้นเลย
ก็ไม่ได้มั่นใจแต่ก็ทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับผม
สุดท้ายก็สามารถคว้าแชมป์มาได้
ครับ
นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
ครับผม
มือไม้สั่นไปหมดเลยตอนเซ็นสัญญา
ตื่นเต้นครับผม
ดู มีข้อกำหนดเยอะมากในเรื่องของการเซ็นสัญญา มีอะไรกังวลไหม
ก็ ไม่มีครับก็
ไม่มีนะเซ็นเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
นะครับพร้อมที่จะไปสู่ระดับโลกละ
พร้อมแล้วครับ
แล้วก็มีโปรแกรม ชกแล้วด้วย
ครับผม
ที่รายการ ONE ลุมพินี
ครับ
นะครับเจอใครจำได้ไหม
ก็อเล็กอะไรสักอย่างอิตาลีเนี่ย
จากอิตาลีนะ เห็นบอกว่าเคยชกกับปตท.มา
ครับผม
มีได้ดูคลิปเขาผ่านๆมาบ้างยัง
ก็ดูก็ศึกษาเพื่อไปแก้เกม
เป็นไงบ้าง
ก็
เขามีอะไรน่ากลัวครับ
มีหมัดครับผมหมัดเขาหนักครับผม
มีหมัดที่น่ากลัว เวทน้ำหนักของเราชกประมาณเท่าไหร่ครับใน ONE ลุมพินี
150 ปอนด์ครับผม
150 ปอนด์
ครับ
ก็ก้ำกึ่งระหว่าง แบนตัมเวทกับเฟเธอร์เวท
ครับ
145 กับ 155 เราอยู่ตรงกลาง 150ชกวันไหนนะครับใน
ครับ
ONE ลุมพินี
วันที่กรกฎาคมครับผม
5 กรกฎาคมที่ ONE ลุมพินีก็รอประเดิมเลย
ครับผม
แฟนคลับค่ายมวยจิตเมืองนนท์รอติดตามเชียร์ พี่ถามเรื่องของสไตล์การชกเราหน่อยแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นมวยเข่าใช่ไหม
ครับผม
พอมาต่อย ONE เนี่ยแน่นอนมันก็ต้อง มีการปรับแต่ง เสริมอาวุธให้มันมากขึ้นตรงนี้เนี่ย เรามีการเสริมอาวุธได้ขนาดไหน
ก็เสริมพวก หมัดพวกแข้งเยอะๆเพราะว่าผมมองว่ามวยเข่าน่าจะ วันลุมพินีน่าจะโอกาสเฉิดฉายยากครับ
ใช่ นะเพราะว่ามันก็ต้องเสริมอาวุธให้มากขึ้นอยู่แล้วนะครับยังไงมวยอาวุธเยอะมันก็ต้องดีกว่ามวยอาวุธน้อยนะ
ครับ
อย่างนี้เรากังวลไหมมันอึดอัดไหมที่กรรมการไม่ให้ตีเข่าเลยมันจะถนัดเราไหมแบบนี้
ก็ ไม่ได้เป็นความกังวลมากครับเพราะว่า พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อืม
ให้มันเหมาะสมกับ
อ่า
ONE ครับผม
เมื่อกี้เห็นต่อยไฟแท็กไฟก็กลายเป็นมวยฝีมือไปเลยนะ
ก็
ใช่ไหมก็ถือว่าเสริมอาวุธมาได้ดีระดับหนึ่งแล้ว อ่าทีนี้เนี่ยเป้าหมายใน ONE ใหญ่นะครับเอา ONE ลุมพินีก่อนเราตั้งเป้าไว้ขนาดไหนครับ
ก็ ตั้งเป้าว่าต้องก็ จะทำให้มันดีที่สุดครับทำให้มันเต็มที่ก่อนครับ
อืมก็เรียกว่าไฟต์ต่อไฟต์ก่อน
แพ้ ครับแพ้ชนะก็อาจจะยังไม่รู้แต่ต้องทำเต็มที่ไว้ให้ดีก่อนครับ
อืมเราเคย ONE ลุมพินีเนี่ยมันต้องเป็นนวมเล็กเราเคยชกนวมเล็กมาบ้างหรือยังครับ
ก็วันที่ชิงแชมป์รถทุกวันครับผม
อ๋อนั่นคือครั้งแรกเลยไหม
ครับผม
มันเป็นยังไงมันดู มันอึดอัดไหมมันถนัดไหมหรือมันกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับนวมเล็ก
ก็ ไม่ได้กังวลนะครับผมเพราะว่าอยู่ค่ายก็ฝึกซ้อมนวมเล็กเริ่มซ้อมนวมเล็กแล้วครับ
อ๋อก็มีการฝึกซ้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมาต่อยวันใหญ่หลายคนเหมือนกัน
ครับ
มีใครบ้างนะฮะ
มีพี่รถถังพี่ยอดพนมรุ้งพี่พันพยัคฆ์ครับ
ตอนนี้พันพยัคฆ์ยอดพนมรุ้งเขาเลิกมวยไปแล้ว
ก็
เหลือแค่รถถังคนเดียวเขาแนะนำอะไรเราบ้างไหมเวลามาต่อยนวมเล็กต่อยวันลุมพินีวันใหญ่อะไรประมาณนี้
ครับผม ก็เขาพยายามบอกว่าอย่าก้มไปรับหมัดก็พอครับเพราะว่า
อืมอืม
นวมเล็กมันโดนกันได้ครับของมันโดนกันได้
อืมอืมอืมมีการเสริมเทคนิคการต่อยหมัดบ้างหรือเปล่า
ก็
ตอนซ้อม
มีครับตอนก็ให้เทรนเนอร์เสริมหมัดเสริมพวกแข้งพวกอาวุธเยอะๆครับ
อืมไม่มีไม่ต้องกังวลนะ
ไม่ได้กังวล
เพราะว่าการปรับสไตล์มันค่อนข้างที่จะปรับเยอะเหมือนกัน
ครับ
เออเออเออเรามีไอดอลไหมครับในรายการวัน
ก็แต่ก่อนก็พี่ยอดพนมรุ้งเนี่ยแหละครับ
อืมตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมก็ มีคนเดียวครับเพราะว่าแต่ก่อนก็ เติบโตมาด้วยกันครับผม
อ๋อตอนนี้ก็ ไม่มีใครชื่นชอบเป็นพิเศษเลยเหรอ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นใหญ่ของไทยอีกหนึ่งคนที่ต้องติดตามนะครับสำหรับนนทชัยจิตรเมืองนนท์ มีอะไรจะฝากถึงแฟนมวยไหมครับที่ติดตามเชียร์เราอยู่
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับทำให้มันดีๆออกมาทุกไฟต์ครับให้แบบคนเขาประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เล็งถึง มองถึงแชมป์โลกเลยไหมตอนนี้แชมป์โลก
ยัง
มวยไทย 155 ปอนด์ก็คือตะวันฉาย คิกบ็อกซิ่งก็คือชิงกิสอาราซอฟตอนนี้ยังไม่มองถึงตรงนั้นนะ
ยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นครับที่มองอยู่ก็ทำให้ไฟต์ต่อไฟต์ให้มันดีก่อนครับให้มัน
เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเนาะ
เป็น ครับให้มันเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไปครับ
ใช่ครับก็ต้องมีการปรับตัวก่อนเพราะว่าไฟต์แรกในวันลุมพินีเนี่ยไม่มีง่ายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้องปรับปรุงกันไฟต์ต่อไฟต์ไปพัฒนากันไป
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ